สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหา 3.2 นะครับในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวน.นะครับ ก็ โจทย์ปัญหา 3.2 ก็มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับแต่ว่าเราจะไม่ทำข้อ 4 เพราะมันซ้ำไปแล้วนะก็คือข้อ 4 เนี่ย ผมเฉลยไว้แล้วใน เฉลยของโจทย์ปัญหา 2.6 นะครับเพราะว่าที่จริงข้อนี้มันไปอยู่ใน 2.6 ด้วยนะครับตามรูปนี้ข้อ 3 นะครับดังนั้นถ้าใครอยากดูเฉลยข้อ 4 ของ แบบฝึกหัด 3.2 เนี่ยไปดูย้อนหลังได้ใน ของ 2.6 นะครับในข้อ 3 ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะเฉลยแค่1-3 กับข้อ 5 นะครับ ก็มาเริ่มที่ข้อ 1 เลยนะครับโจทย์ปัญหาบอกว่าจงหาหรม.ของ 2 ตัวนี้กับครน.ของ 2 ตัวนี้นะครับ ก็แยกตัวประกอบมาก็ได้นะครับแบบที่เราเคยเรียนในตอนอยู่ประถมหรือมัธยมเนี่ยอย่างเช่น308เนี่ยพอเราอยากแยกตัวประกอบนะเราก็นั่งไล่หารไปเรื่อยๆนะอย่างเช่นเอา2หารไปก่อนเนี่ย ก็จะเป็น154แล้วก็เอา2หารอีกเนี่ย เป็น77นะแล้วก็เอา7หารเลย11เนี่ยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละว่า308เนี่ย เท่ากับ2ยกกำลัง2คูณ7คูณ11อย่างนี้นะ ต่อไปก็เอา 1176 เนี่ยมาแยกตัวประกอบ ก็ทำแบบเดิมนะ1776 ก็เอา2ไล่หารก่อนก็ได้นะ2 50เศษ1 2 6 2 2 7 4 2 8 16นะเดี๋ยวนะ2 8 16เศษ1 2 8 16จะเอา4หารมันก็ได้นะถ้าเกิดว่าเล็งแล้วว่ามันลงตัวแน่นอนเงี้ยเช่นเอา4หารงี้ไปเลยนะจะได้เร็วขึ้นหน่อย แล้วก็เอา7หาร แล้วก็7หารแล้วก็3ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นละว่า 1176 เนี่ยเท่ากับ2มีกี่อันก็มี2กำลัง1นี่2กำลัง2ก็มี2กำลัง3นะ แล้วก็มี7กำลัง2จริงๆผมไม่ได้เรียงนะเนี่ย ปกติเขาเขียนเรียงแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรก็ ไม่ต้องเรียงเป๊ะก็ได้นะ แล้วก็จากรูปเนี้ยนะจากที่ผมเขียนตรงเนี้ยนะ มันก็จะได้ทันทีว่าหรม.เนี่ย ก็จะเป็น2ยกกำลังตัวน้อยนะซึ่งก็คือกำลัง2นะอันนี้นี่กำลัง2กำลัง3ก็เอากำลัง2มาต่อ ต่อมาก็เอา7ยกกำลังตัวน้อยมันมี กำลัง1กับกำลัง2ก็เอากำลัง1ออกมา ต่อมา11นะอันนี้11 11กำลัง0ก็คือ11กำลัง0อันนี้มี3อันนี้ไม่มี3ก็คือ3กำลัง0เนี่ย ดังนั้นก็ครบละนะเพราะ3กำลัง0กับ11กำลัง0มันก็คือ1ดังนั้นหรม.ก็เรียบร้อยทันทีก็คือ2กำลัง2คูณ7จะคูณหรือไม่คูณก็ได้นะครับจะค้างไว้หรือว่าจะตอบเป็น28ก็ได้ ส่วนครน.นะ มันก็จะเอา 2 ยกกำลังตัวเยอะ ตัวเยอะก็คือ 2กำลัง3แล้วก็ 7 นะ มี 7กำลัง 1 7กำลัง2ก็เอา 7กำลัง2แล้วก็มี 11 กับ 3 อย่างนี้เรียบร้อยนะ เหมือนเดิมนะ จะคูณก็ได้หรือไม่คูณก็ได้นะครับ ก็เลยจบข้อ 1 คราวนี้โดยทั่วไปล่ะ ถ้าเกิดตัวเลขมันเยอะล่ะ มี 2 วิธี ถ้าตัวเลขเยอะก็ให้คอมแยกตัวประกอบให้เรานะครับ อันนั้นคืออย่างแรกนะ สมมุติถ้าตัวเลข มันใหญ่ๆเนี่ย แบบตัวจำนวนใหญ่ๆเนี่ยนะ สมมตินี่แล้วกันนะ ตัวเลขใหญ่ๆเยอะๆนะ ก็คืออาจจะใช้คอมเนาะ ใช้คอมหาครม.ครน.ให้เราเลยก็ได้นะ หรือใช้คอมแยกตัวประกอบให้เราก็ได้นะ หรืออีกแบบก็คือ จะใช้สิ่งที่เรียกว่า Euclidean Algorithm นะครับ ซึ่งก็น่าจะได้เรียนมาแล้วใน บทที่ 2 ก่อนหน้านี้นะ ใช้อันไหนก็ได้ ในข้อนี้นี่มันตัวเลขมันไม่เยอะ ผมก็เลยแยกตัวประกอบให้ดูไปเลยนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะครับ จงตรวจสอบว่ามีจำนวนเฉพาะที่เขียนอยู่ในรูปนี้อยู่เป็นจำนวนอนันต์หรือไม่นะ เราก็มองได้โดยง่ายนะว่า 6k บวก3เนี่ยมันดึง 3 ออกมาได้ไงนะ มันก็เหลือแค่ 2k บวก1เพราะฉะนั้นเนี่ย 3 เป็นตัวหารของ 6k บวก3แน่นอน แล้วก็ 3 มันก็เป็นตัวที่มากกว่า 1 แล้วก็น้อยกว่า 6k บวก3ทุก k ตั้งแต่1นะ ดังนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น 6k บวก3ไม่ เป็นจำนวนเฉพาะ เลยแล้วกันอย่างนี้แล้วกันเนาะ เมื่อ k มากกว่าเท่ากับ1ดังนั้นก็ จำนวนเฉพาะที่อยู่ในรูป 6k บวก3มีจำนวนอนันต์หรือไม่ก็คือ ไม่ได้มีจำนวนอนันต์เนาะเพราะว่าถ้าแทน k ตั้งแต่1เป็นต้นไปเนี่ยมันก็ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเลยนะส่วนถ้าแทน k เป็น0ก็เห็นได้ชัดเนาะแทน k เป็น0ก็ได้3เป็นจำนวนเฉพาะซึ่งก็มีอยู่ตัวเดียว อันที่นี้นี่ผมคิดว่าเขาเอา k น่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะคราวนี้ถ้า k เป็นลบล่ะถ้า k เป็นลบเราจะบอกว่าไงดีเราก็อาจจะบอกว่าอย่างนี้นะว่า แต่ที่จริง เราก็เป็นข้อตกลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะว่าจำนวนเฉพาะเราสนใจแค่ พวกที่เป็นบวกเนาะดังนั้นผมก็เดาว่าเขาน่าจะเอา k ที่มากกว่าหรือเท่ากับ1อยู่แล้วเนาะเอาเฉพาะจำนวนเต็มบวกเนี่ยหรือว่าอย่างน้อย k เป็น0เนี่ยก็ยังเป็นบวกนะแต่ก็มีจำนวนเฉพาะแค่ตัวเดียวก็คือตอน k เป็น0ก็คือออกมาเป็น3นอกนั้นก็จะไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะเพราะว่ามีตัวหารนะที่ไม่ใช่1ไม่ใช่ตัวมันเองนะก็เรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็มาดูข้อ3นะครับ ข้อ3เนี่ยโจทย์มันบอกว่าจงหาจำนวนตัวหารทั้งหมดของเนี่ย มันเป็น 846,876 เนี่ยตัวเลขใหญ่ๆก็คือใช้คอมนะนี่ผมใช้คอมเลยนะก็คือใส่ในแอปพลิเคชัน Wolfram Alpha เหมือนเดิมนะก็บอกคอมไปเลยว่าเนี่ยแยกตัวประกอบตรงนี้ให้หน่อยเนี่ยก็แยกออกมาเลยนะเป็นตัวนี้ ดังนั้นผมใช้ไปเลยแล้วกันนะก็คือว่า 846 876เนี่ยเรารู้ว่ามันแยกตัวประกอบออกมาเป็น2กำลัง2คูณ3คูณ70573ซึ่งก็คือนี่มันแยกตัวประกอบเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะดังนั้นตรงนี้คือเป็นจำนวนเฉพาะ คราวนี้เหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีคอมเนี่ยไม่ได้ใช้คอมเนี่ยก็นั่งแยกแบบเมื่อกี้ก็ได้นะนั่งแยกแบบที่ตรงเนี้ยนะนั่งไล่หารไปคราวนี้พอ หาร2ไป2ทีหาร3ไป1ทีมันจะมาถึงตรงนี้ ซึ่งเราจะไล่หารแล้วมันไม่ได้สักทีนั่นแหละแล้วเราก็ ถ้าอันนี้คือตัวตรงๆนะซึ่งมันจะนานมากเนี่ย มันก็นั่งไล่หารไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ย ไล่หารไปจนถึงแบบอาจจะประมาณเท่าไหร่ดีเนี่ย300อย่างเงี้ยนะ เอาจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง300ไล่หารสมมุตินะมันไม่ได้เนี่ยคือจริงๆก็คือเราถอด square root ตัวเนี้ยแล้วก็เราก็ไล่จำนวนเฉพาะตั้งแต่1จนถึงที่มันไม่เกิน square root ตัวเนี้ยแล้วก็นั่งไล่หารพอหารปุ๊บไม่ลงตัวสักอันเราก็จะสรุปว่าตรงเนี้ยเป็นจำนวนเฉพาะนะแต่อันนี้ผมใช้คอมไปเลยนะ อ่ะสรุปว่าแยกตัวประกอบมาเป็นอย่างนี้ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าตัวหารของ ตัวของ 846,876 เนี่ยนะ ตัวหาร ที่เป็นบวกไหมเขาเอาเฉพาะบวกไหมเอาจงหาจำนวนตัวหารทั้งหมดแต่ที่จริงเขาเอาน่าจะเอาเฉพาะจำนวนที่เป็นบวกอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าที่บอกไปนะว่าเรา สนใจเฉพาะจำนวนบวกแล้วล่ะนะจะตัวหารที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะ ของ 846 876 มันก็จะอยู่ในรูปอะไรนะ ก็คือต้องแบบเดียวกันก็คือ2กำลัง a คูณ3กำลัง b คูณกับ705 7 70573ยกกำลัง4นะเดี๋ยวเพิ่มหน้าก่อน โดยที่ a เป็นอะไรได้บ้างนะ ก็เพราะว่าตัวนี้มัน2กำลัง2เนาะดังนั้น2กำลัง a ตัวเนี้ยก็จะเป็นได้แค่0 1 2นะ แล้ว b ก็นะมัน ตัวไอ้846 876เนี่ยมัน3กำลัง1ดังนั้นตรงนี้เป็น3กำลัง0กับ3กำลัง1เนาะ แล้วก็ c ก็เหมือนกันนะเป็น0กับ1เพราะฉะนั้นมี นะ ตัวหาร ที่เป็นบวก ทั้งหมดกี่ตัว ก็นั่งนับตรงๆเนาะแบบ combinatorics เนี่ยว่า A มันมีทั้งหมด3 choice B มีทั้งหมด2 choice แล้วก็ C มีทั้งหมด2 choice เนี่ย มันก็จะเป็น3คูณ2คูณ2เนี่ยก็คือ เลือก A ได้3วิธีเนี่ยนะแล้วก็เลือกใส่ B ได้2วิธีเลือกใส่ C ได้2วิธีเนี่ยนั่งจับคูณกันธรรมดานะก็ตอบ12ตัว เราก็จะตอบว่าตัวหารที่เป็นบวกนะจงหาจำนวนตัวหารทั้งหมดของตัวนี้เราบอกว่า จำนวนตัวหารที่เป็นจำนวนเต็มบวกของตัวนี้นะมีทั้งหมด12ตัวคราวนี้ในกรณีที่แบบ เขาบอกว่าเอาจำนวนเต็มลบด้วยเงี้ยเราก็แค่คูณ2นะเพราะว่า ถ้าอะไรหารเนี่ยลบของมันก็หารด้วยเงี้ยนะ อย่างเช่น1หารลงตัวลบ1ก็หารลงตัวเงี้ยนะหรือว่า4หารตัวนี้ลงตัวลบ4ก็หารลงตัวเนี่ยมันจะมีคู่ตรงข้ามอยู่ดังนั้นในกรณีที่เขาต้องการจำนวนเต็มลบด้วยเนี่ย เราก็จะตอบว่ามี24ตัวนะก็คือคูณ2ได้เลยนะโอเคแต่ในที่นี้ผมเอาเฉพาะจำนวนเต็มบวกนะครับนั้นก็จบข้อ3แค่นี้นะครับ แล้วก็ที่บอกไปว่าข้อ4เนี่ยเรา เฉลยไปแล้วในโจทย์ปัญหา 2.6 นะครับดังนั้นถ้าใครอยากดูย้อนหลังเนี่ยก็ไปดูใน 2.6 ได้นะครับผมก็เลยข้ามมาที่การเฉลย ข้อ 5 เลยนะครับ เราก็จะพิสูจน์ข้อ 5 โดยใช้ induction กันแล้วกันนะครับกรณีที่ n เป็น1เนี่ยเห็นได้ชัดเพราะว่าถ้า n คือ 1 คือมี1ตัวเนี่ยคอรนอของ1ตัวก็คือตัวนั้นตัวเดียวนะก็คือออกมาเป็นหรมของ a 1กับ b แค่นั้นเองซึ่งก็คือเท่ากับฝั่งขวาทันทีนะก็คือพวกนี้ไม่มี ก็จะมีตัวเดียวก็คือหรม a 1กับ b ซึ่งก็เท่ากันอยู่แล้ว แล้วก็ กรณีที่ n เป็น2ตัวเนี่ยมันก็จะซ้ำกับที่เราพิสูจน์ไปแล้วนะดังนั้นอย่างเช่นข้อ 5.1 เนี่ย มันก็จะเป็นจริงสำหรับ กรณีที่ n เป็น1หรือ2อยู่แล้วนะผมก็บอกงี้ว่า เมื่อ n เท่ากับ1เนี่ย เห็นได้ชัดว่าเป็นจริงอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็เมื่อ n เท่ากับ2แล้วกันนะ ผลลัพธ์ เป็นจริง จากการพิสูจน์ข้อ4นี้แล้วกันนะจากข้อ4นี้แล้วกัน จากข้อ4นะก็คือข้อ4เป็นการพิสูจน์กรณีที่ n เป็น2ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราก็ จะ induction นะก็คือผมก็บอกว่า ให้ n มากกว่าเท่ากับ2นะแล้วก็ เราก็สมมุติว่าผลลัพธ์เป็นจริงแล้วกันนะ สำหรับตอนที่มันมี n ตัว แล้วเราก็จะพิสูจน์สำหรับกรณีที่มี n บวก1ตัวนะ ผมก็ ให้ a 1 a 2มา a 3ไปเรื่อยจนถึง an แล้วก็ an บวก1เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็มี b อย่างเงี้ยเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะพิสูจน์เวลามันมี n บวก1ตัว ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือคอรนอของ a 1 a 2ไปเรื่อยจนถึง an แล้วก็ an บวก1กับ b อย่างนี้นะ หาหรมแบบนี้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็ ใช้ทฤษฎีบทที่บอกว่าเวลาเรามี คอรนอของ n บวก1ตัวอย่างเงี้ย เราหาของ n ตัวแรกก่อนนะ ก็จะเป็น a 1 a 2จนถึง an กับ an บวก1อย่างงี้ แล้วค่อยหาคอรนออย่างงี้ แล้วผมก็มองตัวนี้เป็น c แล้วกันนะให้ตัวนี้เป็น c เนี่ย ดังนั้นตรงนี้ก็คือคอรนอของ c กับ an บวก1กับ b นะ แล้วก็ อันนี้เราใช้จากข้อ4นะ มันมีแค่2ตัวแล้วนะ ก็คือมองเป็น2ตัวเนี่ยกับ b อย่างนี้นะ ก็คือใช้ข้อ4ที่ชี้ให้ดูเนี่ยนะ มีคอรนอของ2ตัวกับ c อย่างนี้นะ แล้วเราก็ใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ ก็คือหาหรมก่อนนะ มันก็จะเป็นหรม ของ c กับ b แล้วก็หรมของ an บวก1กับ b เราค่อยหาคอรนออย่างนี้ ต่อมานะครับก็ คำนวณก่อน c ก็ใส่กลับมาก็แล้วกันนะ ก็จะเป็นคอรนอของ a 1 a 2จนถึง an แล้วก็ b อันนี้เราก็ใช้ induction hypothesis ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีคอรนอของ n ตัว กับ b อย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็น แบบนี้ละ มี n มีแค่ n ตัวแล้วก็ b ตัวหนึ่งเงี้ยนะ เราก็ใช้สูตรนี้ได้เลย ก็คือโดย induction hypothesis นะ เราก็บอกว่า ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นหรมของ a 1 b a 2 b ไปเรื่อยถึง a n b หาหรมก่อนแล้วค่อยหาคอรนออย่างนี้ นะนี่ก็บอกว่าโดย induction hypothesis นะเรียบร้อย ต่อมาก็เราก็มองอย่างนี้นะว่า ผมมองว่าตอนนี้เรากำลังหาคอรนอของ n ตัวคือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 จนถึงตัวที่ n พอหาคอรนอเสร็จก็ไปหาคอรนอ ของ พวกนี้นะของ n ตัวแรก กับอีกตัวหนึ่ง นะดังนั้นที่จริงก็คือโดยทฤษฎีบทอันเดิมอีกนะว่ามันก็คือการหาคอรนอของ ทั้ง n บวก1ตัวนะ ใครไม่ทันเดี๋ยวผมพูดอีกซ้ำอีกรอบนะเนี่ยผมกำลังหาคอรนอของ n บวก1ตัวนะคือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ n ถึงตัวที่ n บวก1ซึ่งโดยทฤษฎีบทเนี่ยมันก็จะเท่ากับการหาคอรนอของแค่ตรงนี้ก่อน ซึ่งก็คือนี้นะ เราค่อยไปหากับตัวนี้นะตามนี้ เรียบร้อยนะดังนั้นก็คือพอมี เนี่ยคอรนอของ n บวก1ตัวกับ b อย่างเงี้ย เราก็หาเป็นหรมของ n บวก1ตัวกับ b ก่อนแล้วค่อยหาคอรนอ ก็เลยจบ ข้อ 5.1 นะก็จะเหมือนกันแล้ว เรียบร้อย ต่อไปข้อ 5.2 ที่จริงก็คือทำแบบเดียวกันนะครับก็คือ ดังนั้นเนี่ยถ้าผม เพื่อประหยัดเวลานะผมให้ไอเดียอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเลียนแบบกันได้เลยก็คือตรงเนี้ยที่จริงคือสำหรับ 5.1 เนี่ย เราทำแบบนี้พอ 5.2 แล้วก็ทำแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมเขียนเป็นสีแดงนะ ก็คือ 5.2 เนี่ย นะ เราก็ เวลา n เป็น 1 ก็เห็นได้ชัดเหมือนกันนะเพราะว่า ถ้า n เป็น 1 ก็คือมีตัวเดียวมันก็จะเป็นตรงนี้ก็ตอบ a 1มันก็เลยฝั่งนี้ก็เป็นคอรนอของ a 1กับ b แค่นั้นเอง ฝั่งนี้ก็คือตรงนี้ก็จะไม่มีก็จะมีแค่คอรนอของ a 1กับ b ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบเดียวกันว่าเวลา n เท่ากับ1เนี่ย 5.2 ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นจริงนะก็คือเลียนแบบได้เลย บรรทัดถัดมาก็เลียนแบบได้อีกนะเวลา n เป็น2เนี่ยผลลัพธ์ก็เป็นจริงตามข้อ4อีกเพราะว่า เวลามันมี2ตัวเนี่ย a 1 a 2ก็คือคล้ายๆอย่างเงี้ยนะเป็นหรมของ2ตัว แล้วก็กับ b ตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็หาคอรนอเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นหาคอรนอก่อนนะ แล้วค่อยหาหรมอย่างนี้ ดังนั้นบรรทัดถัดมาก็เหตุผลเดียวกันอีกนะทำแบบเดียวกัน บรรทัดถัดมาเราก็จะใช้ induction hypothesis เนี่ยบรรทัดนี้มันก็เลยเหมือนกันอีกบรรทัดนี้ก็เหมือนกันอีกนะ มันก็คือแค่ เข้าสู่ ขั้นอุปนัยเนี่ย แล้วตอนคำนวณนะมันก็จะเป็นเปลี่ยนแค่จาก คอรนอเป็นหรมแค่นั้นเองนะก็เป็นหรมของ a 1 a 2จนถึง an บวก1กับ b และหาคอรนอ แล้วก็ทำแบบเดิมอีกตรงที่ว่าเวลาหาหรมของ n บวก1ตัวเนี่ย มันก็คือหาหรมของ n ตัวแล้วค่อย กับตัวที่ n บวก1และหาหรมดังนั้นตรงนี้มันจะเปลี่ยนแค่จากคอรนอเป็นหรมแบบนี้ นะแล้วฝั่งของข้างนอกก็เป็นคอรนอ แล้วก็คือวงเล็บมันจะสลับกันแค่นั้นเองนะก็คือพอข้างนอกเนี่ยมันเป็นคอรนอนะก็คือ แล้วก็ข้างในเป็นหอรมอเนี่ยนะ มันก็สลับไปเรื่อยๆแค่นี้นี่ก็คอรนอเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นหอรมอ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหอรมอ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอรนออย่างเงี้ยนะครับก็คือสามารถเลียนแบบไปได้เรื่อยๆเหตุผลก็ทำนองเดียวกันไปเรื่อยๆจนถึงบรรทัดสุดท้ายเนี่ย มันก็เลยได้ว่านะ เวลา มีหอรมอ n ตัวนะแล้วก็ bb อย่างเงี้ย แล้วก็ข้างนอกเป็นคอรนอเนี่ยเราสามารถหาคอรนอได้ก่อนนะ ของ a1b a2b ถึง anb แล้วค่อยหาคอรมอซะทีเดียวอย่างนี้ก็ได้นะ ดังนั้นก็ ไม่ได้เขียนอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าข้อ 5.2 ก็คือสามารถเลียนแบบจาก 5.1 ได้เลยแค่เปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยตรง สลับหอรมอคอรนอแค่นั้นเองนะครับก็จะจบการพิสูจน์ข้อ 5 นะครับ ดังนั้นก็ จบคลิปการเฉลยโจทย์ปัญหา 3.2 แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ